หนึ่งสองสามป้ายนะครับ
ได้เลย ก็อย่างมามาดูคันนี้เลย
มาดูมาดูใกล้ๆเลย นี่อยู่กับน้องครับพอดีรู้จักน้องเป็นเซลล์ครับนี่
ตัวนี้
นี่ผมจะมาออก บี เอ็ม ครับ
อ่า ตัวนี้ก็เป็น อาร์ สองห้าสิบ จี เอ พี่ซึ่งซึ่งตัวนั้นเออตัวนั้นเป็น
อ๋อ
อาร์ สองห้าสิบ จี เอส นะครับ
อ่า
ความแตกต่างของมันก็คือดูที่ถังน้ำมันก่อนเลย ถังน้ำมันตัวนี้จะ
อ่า
สามสิบ ลิตร
อ๋อ
นะครับ ตัวนั้นเป็น ยี่สิบ ลิตรนะครับ
อ่า
ราคาต่างกัน ราคาต่างกันประมาณแสนกว่าบาท ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเขาเรียกสี่แรลลี่
อ่า
นะครับ ไอตัวนั้น หนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพันนะครับ ตัวนี้มันจะได้ option พวกเอ่อพวก crash bar บนล่างมาไฟ fog lamp อะไรคิ้วหน้าใหญ่
อ๋อ
ตรงนี้เลย แล้วแต่คือระบบเหมือนกัน ระบบอะไรพวกนี้เหมือนกัน
เครื่องเหมือนกัน
เครื่องยนต์เหมือนกันครับ
อ๋อแต่เพียงต่างแค่ถังน้ำมันกับพวกอันนี้
ถูกต้องครับ ของแต่งที่มันให้มาพวกไฟ fog lamp แต่ไอตัวนู้นก็โปรโมชั่นดี ได้โปรโมชั่นดี
อ่า
มีทั้ง บี เอ็ม เอส ไอ สามปีสามหมื่นกิโล
อ่า
นะ มี crash bar ล่างซ้ายขวาให้ด้วยนะครับ
อ่า
แล้ว warranty ตอนนี้ห้าปีเลย คุ้มครองเรื่องพวกเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้า ขี่ไปยาวๆห้าปี
อืม เอาเรื่องว่ะแต่เวลาไปทำไอ้พวกเหล็กนี่ก็แพงเนาะ
จริงๆแพงแพงแพงครับแพงครับ
อ๋อ
บางคนก็เอาไป custom ข้างนอก ก็อย่างก็จะมีแบรนด์นอกก็คือ aftermarket ก็พวก Touratech
อืม
อ่าบนล่างก็มาสี่หมื่นกว่า
แล้วอย่าง คนเขาซื้ออันไหนมากันเห็นไหมเขาขี่ถังใหญ่ๆอย่างนี้ตลอดเลยเนาะ
ก็ก็อยู่ที่การใช้งานนะพี่ บางคนก็ชอบความคล่องตัวก็ไป จี เอส นะส่วนส่วนส่วนบางคนที่แบบอยากให้ดูรถเต็มๆอ่ะนี่เท่ๆก็จัดถังใหญ่ไปเลย
อ่าจี เอส
ใช
อันนั้นอะไรนะขอที
่
จี เอส เหรอ
จี เอส อาร์ สองห้าสิบ จี เอส ครับผม
แล้วตัวแปดร้อยอ่ะ
แปดร้อยห้าสิบ G วันนี้ไม่ได้มา
ไม่ไม่ได้เอามา อ๋อ
แปดร้อยห้าสิบ จี เอส ไม่ได้มาครับ นี่
บึกบึนเลยนะโป
ไฟหน้า
เหมาะกับเราป่ะ
พี่คิดว่าใช้งานได้ปะ
ไม่ได้
เอ้ยใช้ได้สิ
<laughs>
แหม
เอาไว้ขี่ข้ามประเทศอย่างเดียว
เอางั้นเลยเหรอพี่ข้ามไปไหน
ใช่ใช่ อ่าไป ไม่รู้
<laughs>
นี่รอรอจัดเลยอ่า
แต่ จี เอส ก็ ครบองค์แล้วครับ จี เอส ขี่ได้ยาวๆแล้ว
แต่จริงๆอะถ้าซื้อก็ต้องซื้อคันนี้อยู่แล้วนะมันเพิ่มอีกมันมันมันไม่เท่าไหร่
อ่า ใช่ใช่ก็ได้ดูสุดใช่
อันนี้คือสุดสุดทางของของลูกผู้ชายละสำหรับสายมอ
คิง
เขา
ไซค์
คิง adventure ยาว
เรียกว่ายานแม่ไง
แต่ว่าถ้าจริงๆถ้าจะให้สุดที่สุดคือเดี๋ยวกูซื้อเครื่องบินรอเลย
แน่ อ่า
ไปไปสุดกว่า
สุดกว่าอะสูงกว่าด้วย
อ่าไม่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 ต้องไปตามพวกนี้ไง
อ่าอันนั้นไม่สูงเลย
อันนั้นอันนั้นสุดเกิน
<laughs> ไปไปรอไปรออยู่นี่โอ้สวยมากนะโอ้ยโทษโทษ อืมอันนี้ขายได้ยัง
อ่าวันนี้อ่ะพี่รออยู่
รออยู่
รออยู่ครับรออยู่รอลูกค้าอยู่
อีกหลายวันพี่อีกหลายวัน
อ่านะครับใครสนใจมาติดต่อน้องกันนะ
เออมีเวลาครับใครสนใจติดต่อผมได้เลยครับบอยครับ
อีกกี่วันอยู่กี่วัน
อ่าอยู่โอ้เหลือเวลาสิบวันเลย
สิบวันเลยเหรอวะ
สิบวัน
ใช่งานเขาจัด
ถึงวันที่สิบเอ็ดเนาะได้ถึงวันที่สิบเอ็ดครับ
โอ้จัดสิบวันเลยเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อเดี๋ยวมาเจอติดต่อบอย
เข้ามาหาบอยได้เลยครับที่ปรึกษาการขายเอ่อผมเอ่อเบอร์ศูนย์แปดห้าเก้าหนึ่งหนึ่งแปดหกเจ็ดหกครับ
ตอนบอกบอกบอก ไม่ไม่ไม่เจอบอยที่นี่ก็โทรไปที่บ้านแล้วอันนี้ได้ฮะ
โทรโทรมาหาได้เลยครับเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปหาเลยครับ
อ่า อ่าเอารถเอารถไปให้ลองได้
<laughs> ได้เลยได้เลยเราไปให้ลองได้ด้วย
ไหนนะนะขอลองสมรรถนะมันหน่อยมีอะไรบ้างวะโปรโมทหน่อย
ไอตัวเนี้ยก็จะมีเอ่อระบบระบบของมันเนาะหน้าอันเนี้ยหน้าจอ ที พี มี cruise control นะครับ
Cruise control คืออะไรครับ
มี cruise control ก็คือระบบล็อกความเร็ว
อ๋อ
อ่าเหมือนรถยนต์เลยพี่พี่เปิดปุ๊บได้ก็ปล่อยคันเร่ง
ไม่จำเป็นต้องปิดตลอดเวลาไง
ดันนี่ ดันนี่มันก็เพิ่มเพิ่มความเร็วลดความเร็ว
อืม
แล้วก็ปิดอ่าตัวนั้น
แล้วเวลาเวลาจะชนมีเบรกไหมมีเบรกให้ไหม
อ่าไม่มีไม่มี
ไม่ใช่รถยนต์เนอะ
<laughs> อันนี้เราต้องเราต้องมือมือมือเองใช้มือเอาเองแล้วก็จะมีพวก
โอ <laughs> เคโอเคโอเค อ๋อถ้าพอเวลาพอเวลาล็อก auto ไว้แล้วมือปุ๊บมันก็มันก็หลุดให้มันเองใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้ต้องเปิดนะแต่ถ้าเกิดเราปิดนี่ก็คือปิดการใช้งาน cruise control ครับ
อืม
อืม
ผมตัวนี้มี quick shift up down ด้วย
เรา
นะครับผมโช้คหน้าหลังเป็นเอ่อโช้คไฟฟ้า
คือเชียร์ดาวคืออะไรวะ
เอ่อขึ้นลง
ก็คือแบบว่าไม่ต้องกำคลัตช์ไงก็คือ
ขึ้นลงก็
อ๋อ
กดกดได้เลยอะ
สามารถอ่าเกียร์แรกกดปุ๊บปึ้ง
แค่หนึ่ง
แล้วปล่อยพอบิดไปปุ๊บงัดปึ้ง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 เลยใช่
คล้ายๆเหมือนเกียร์รถยนต์
โอเค
เวลา change ก็กดกดกดลงได้เลย
อ๋อเป็นเกียร์ของเขา
อ่าโช้คหน้านี่สามต้นโช้คหน้าไฟฟ้าโช้คหลังก็ไฟฟ้าใช่มันจะมีต้นหนึ่งอยู่ตรงกลางครับผมนี่ตรงนี้
สามต้น อีกต้นหนึ่งอยู่ไหนครับ เย้ต้นหนึ่งสามต้นว่ะ
โอ้ย
คือระบบช่วงล่างเนี่ยดีมากใช่
อ้าวแต่ช่วงหน้ามันไม่ได้ไม่ได้เป็น upside หรอ
อะไรครับ
ช่วงหน้าไม่ได้เป็น upside หรอ
นี่ก็เนี่ยอยู่นี้
upside พี่
อยู่ upside down แล้วนี่
แล้วทำไมข้างบนมันเล็กวะ เห็นไหม อย่างนี้เรียก upside เหรอ
อ๋อไอจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ
mono monotube ป่ะ
telescopic เหรอ
เออ
ใช่ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ใช่เพราะว่าตัวตัวตัว upside down
เออใช่มันละ
จะเป็นแบบ
สักอย่างแล้ว
เออสักอย่าง
อืม
สักอย่าง
อืม
ใช่
สักอย่าง
แล้วมีระบบ เอ บี เอส Pro เอ่อเวลาเวลาเขาเรียกว่าไงเวลาเราเบรกกระทันหันนะครับเบรก
เออ
ครับ
ในโค้งอะไรพวกนี้มันมันสามารถ
อ๋อ
คือเบรกเบรกได้เลยโดยที่แบบรถมันไม่ได้
balance
ไม่ได้แถออก
เสียอาการจะแถหรือไม่ไม่ได้แถออก
ครับเพราะมันมี balance ในตัว
สามารถกำได้เลยใช่ครับกำได้เลยนะหรือว่าใครอยากจะออกไปปุ๊บลองลองกำในโค้ง
จริงเหรอ
ลองเทโค้งเลย
ได้เลย ลองเทโค้งแล้วกำเบรกได้เลยอยู่แน่นอนใช่
จริงเหรอ
โอ้
ใช่ครับ
ระบบมันดีนะเนี่ย
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรครับ
โอมดี เอ่อโหเยอะเดี๋ยวนะถ้ามีอ่า traction control มีให้อยู่แล้วนะครับมีมีโหมด
traction control คือกันกันลื่น
ใช่แล้วก็มีโหมดอันนี้มีเปิดปิด เอ บี เอส ได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนั้นเป็นโหมดก็มีทั้งระบบ Eco โหมด Eco มี Rain Road Dynamic
อืม
Enduro
โอ้โห
เยอะ เยอะครับคันนี้
มันสุดแล้วนะ
โช้คหลังก็ปรับ min max auto ได้ สูงต่ำแล้วก็หรือถ้าเกิด auto ก็ตามตามน้ำหนักเลย
อ๋อเวลาเราขึ้นไปมันก็จะเซตของมันเอง
ใช่มันก็จะนี่เลยรวมถึงสัมภาระด้วย
มันเป็นไฟฟ้าทั้งหมด
ใช่
ไฟฟ้าพังทีก็พังหมดเลย
นิ่มๆเลย
จะเห็นตรงนี้เขาล้มแล้วเขาเปลี่ยนแพงมากนะเวลาเคลมใช่ไหมพี่
อ่า
ไอ้พวก crash bar เนี่ยครับ
เป็นเอ่อแค่ปลามันไม่เท่าไหร่นะแค่ปลาไม่เท่าไหร่ใช่ใช่
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม อืม
อันนี้ไอ้พวกนี้มันกลางเราอยู่แล้วแต่
แต่ถ้าไม่มีเนี่ยหนัก
ไม่มีนะ
ใช่ไม่มีไม่มีอ่ะไอ้ตัวนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทฝาตัวนี้
อืม
อ๋อ
ใช่ตัวนี้หมดหมื่นกว่าบาท ล่าสุดลูกค้าแบบแฟนทำล้มแตก เสียบอกเออคุณบอยสั่งให้ผมหน่อย
อ๋อ
สั่งเลยคุณค่าทางจิตใจ
ใช่
มีรอยนิดนึงไม่ได้สั่งเลย
อืม
ถ้าขับรถพวกนี้ถ้าเห็นรอยนิดๆหน่อยๆก็ต้องสั่งเปลี่ยนนะ
อ่าใช่ใช่ครับบางคนบางคนบางคน
แต่เบาะมันนุ่มมากนะ
เท่จัด
ตัวนี้เป็นตัว normal เบาะหนา
มาก
แค่ตัวนี้จะสูงกว่าลองขึ้นคล่อมได้นะพี่ลองขึ้นคล่อมได้
สุดกว่าจริง อาโปไปโป
ขึ้นคล่อมได้เลย
โอ้ขาไม่ถึงนะเด็ก
ขึ้นคล่อมเนี่ย มาได้มา
เออ
ไอพี่คิดดูนะเวลาผมผมติดไฟแดงอ่ะ
ได้
มันต้องมันต้องสไลด์ลงนี้แล้วพี่ดูทรงดิ
อ่า สไลด์ก้นดิ
สไลด์ลงดิพี่ดูดิ พี่จะขับยังไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยจริงว่ะจริงว่ะ
โหลดอ่ะพี่
เออแล้วสำหรับคนเตี้ยๆที่เขาเขาขี่เขาขี่ยังไง
จริงๆจริงๆมันก็จะมีตัว low ด้วยตัว low ด้วยครับผมแต่มันไม่ได้มาเยอะนะมันก็จะชูเขาเรียกว่าเตี้ยเตี้ยใช่เตี้ยที่โช้คเลยทั้งโช้คหน้าและโช้คหลังครับ
โชคจะเตี้ยกว่านี้ อ๋อ
แต่บางคนน่ะเราก็จะดูดูก่อนว่าเขาเนี่ยเอาแล้วขี่ขี่ขี่มาแล้วขนาดไหนความคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ยคือเราอาจจะเปลี่ยนแค่เบาะเป็นเบาะ
อืม
low ก็ได้ ให้มันมาบางลงแล้วเขาอาจจะแบบว่าพอแบบไม่ได้บัลเล่แบบพอได้แค่เยงอ่ะไอ้อย่างนั้นอ่ะดีกว่า
อืม อืม
บางคนชอบ normal มากกว่า
อ๋อ
มันลุยได้แบบ รถมันอะไร
ไหนลองลงดิกูลองคอมบ้างดิ เป็นไงบ้างวะ
พี่ลองดูพี่
ตรงกัน
นั่งสบายอ่ะ
นี่
ไป
สบายปะ
ขากูยังไม่ถึงเลย
คือ
<laughs> ไม่มันเปลี่ยนเบาะได้ไงอันนี้คือเบาะ normal คือเบาะ
มันบอกได้ แต่เวลาที่เวลาเวลาเราเปิดสวิตช์อะไรอย่างเงี้ยคือโชว์มันก็เขาเรียกว่าทำงานจะนิ่มลงนิ่มลงกว่านี้
พื้นฐาน อ๋อ
ใช่นิ่มลง
แล้วอย่างนี้มันคือมันคือของแต่งป่ะครับถ้าเนี้ย
มันเป็นมันติดมาอย่างนี้เลยใช่มันกันลม
ติดมาอย่างนี้เลยแต่ถ้าตัวนู้นไม่มีใช่ไหม
ใช่ตรงนู้นไม่มีครับใช่ตรงนู้นไม่มี
อ๋อ
ชิลก็ปรับมือ
อ๋อปรับมือ่
ใช
เดี๋ยวไว้ไม่มีโอกาสมาซื้อไปขี่ออกนอกประเทศ
ขี่เล่นเนาะ
ได้เลย
ยัง
คนละคันไปเลย
ดูคันนู้นน่ะอยากรู้ดูคันนู้น
ไหนดูคันนี้ด้วย อันนี้แนวไหนพี่
นี่แบบว่า
อันนี้ Heritage
chopper เหรอ
เก๋มากเลยนะ
Heritage
หล่อมาก
วินเทจ
อาร์ สิบแปด บี
โอ้โห
คันนี้เท่าไหร่ครับ
เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ อาร์ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับ
โอ้โห
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านห้าแสน
ใช่
โอ้แพงกว่าคันนู้นอีก
เป็นใช่
เป็นลำโพง Marshall ด้วย
ใช่ลงลำโพง Marshall สี่ตัวสีเจ็ดหนึ่งเก้า option เจ็ดหนึ่งเก้า
แพงแพงกว่าอันนู้นใช่ป่ะ
แพงกว่าครับแพงกว่าแพงกว่า
เครื่องพันแปด
เครื่องยนต์บ็อกเซอร์พันแปด
อ๋อ
โอ้โห
เครื่องใหญ่กว่า
เครื่องยนต์เท่าซีวิกอ่ะ เครื่องยนต์เท่าซีวิกแล้วอ่ะ
โคตรเท่เลยคันนี้
น้ำหนักอยู่ประมาณสามร้อยเก้าสิบกิโล
โอ้โห
มีเกียร์ถอยหลังด้วยนะ
มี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 เกียร์ถอยหลังตรงนี้เวลาเราจะถอยหลังเราก็กดลงใช่แล้วเราก็ไปกดตรงสวิตช์อ่าที่เราสตาร์ทสีแดงๆครับ
มีด้วยเหรอพี่ กดอ๋อเสร็จ อ๋อครับ
ใช่กดไปปุ๊บมันก็จะพาถอยหลังแต่พอเสร็จ
อืม
ต้อง
แล้วปุ๊บ
ต้องเอามือ กดเหรอ
กดเนี่ยต้องกดอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็
อ๋อมือกด
เวลาขับขี่ต้องเอามือกดอย่างเงี้ยถึงจะ
แค่นั้น
<laughs> ก้มกด
ถอยหลัง
ใช่ใช่ใช่ก็
จริงเหรอ
อ๋อ
สมมติว่าเวลาเวลาเราขี่แบบนี้ใช่ไหมเราปุ๊บเกียร์ว่างปุ๊บเรากดลง
อ่า
แล้วก็
อ๋อ
กดถอย
เพราะว่าด้วยน้ำหนักรถมันหนักใช่ไหมพี่มันเลยต้องมีเกียร์ถอย
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
เผลอๆเนี่ยดันดันอย่างนี้เดี๋ยวมันอาจจะ
เออ เออเราแปะเลย
พอเวลาเสร็จแล้วปุ๊บก็ดันขึ้นมา
<laughs> อ๋อ
แล้วก็เข้าเกียร์ไปปกติ
มันก็คือรถยนต์ในคราบมอไซค์อ่ะ
อ่าจิโก้จิโก้แบบ
เท่นะ
แค่ หล่อ
เท่มาก
หล่อจัด
เราลำโพง
ตัวแบบว่า
ลำโพงก็ดีเสียงดี
ดูแบบว่าไม่ไม่เนี่ยไม่อะไรนะ
อืม
ไม่ ไม่ไม่ไม่จิโกะมากแต่ดูแบบหรูหราหน่อย
อ่าหรูหราด้วยดูพรีเมียมหน่อย
ดูพรีเมียมหน่อยก็ขี่บีเอ็ม
ใครอยากได้ลำโพงดีๆก็มาซื้อแล้วแถมรถ
อ๋อ <laughs> ลำโพงแถมรถ
ซื้อลำโพงแถมรถ
โอเคพอละไม่กวนบอยแล้วดีกว่า
ได้เลย ได้เลยครับยัง
โอเคครับ
ฝากน้องไว้ด้วย
ไงไว้เจอกันครับผม
ฝากด้วยครับพี่ขอบคุณคร
ครับ
ครับไปแล้วครับ
ับ